มันเริ่มเดือดแล้วนะ ฝั่งนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ สายสุกี้ต้องมานะ สายสุกี้ชาบูต้องมา ใส่เนื้อใส่เนื้อนี่แล้วก็จุ่ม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  กินได้เลยไหมอยาก <laughs> ยังไม่สุกนะจ๊ะ จุ่ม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 โอ้เริ่มสุกแล้ว จุ่มหม้อนี้ด้วย ความสุข ของเขาก็คือการกินนี่เอง โอ้ ตอนนี้เรา กำลังขึ้นมานะครับ ขึ้นมาไดเลื่อนมาฟึบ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  เพื่อจะมาเจอร้านอยู่หนึ่งร้านอีกร้านหนึ่งบาราสุกี้นะครับเปิดใหม่เลยน้องใหม่เลย ว้าวๆเลยสีแดงเลยนี่เลย ปิ้ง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 มาดูกัน กับร้าน Lucky Suki นะครับอยู่อ่อนนุชนะครับ วันนี้อยู่ที่เส้นอ่อนนุชนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านกัน โอ้คนเต็มเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง คนเข้ามาตลอด ตอนนี้ หัวละ219 บาท ไม่อั้นนะครับ อันนี้ทานได้กี่ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง 45ค่ะ
1 ชั่วโมง 45 นาทีแล้วก็รวมน้ำแล้วเนาะ219
ก็ยังไม่รวมน้ำนะคะ
ยังไม่รวมน้ำ
รวมน้ำรวมแบบจะตกท่านละ276 บาทค่ะ
276รวมน้ำเนาะรวมแวตเรียบร้อย เน็ตอยู่ที่276นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง เปิดมานานหรือยังอ่ะครับ
เปิดช่วงมกรา
เปิดเมื่อเดือนมกรา
ค่ะเพื่อที่แกนโอเพนนิ่งแพวันที่ 27 มกราคม
นี่ร้านใหม่เลยนะใหม่เอี่ยมเลยพนักงานก็หน้าใหม่เอี่ยมน่ารักด้วย <laughs> หล่อสวยทั้งนั้นนะครับ เปิดเมื่อมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ มากินได้กันทั้งครอบครัวนี่ ดูสิ ชิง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  พ่อแม่ลูกมาอร่อยกันเต็มที่กับ สุกี้ลักกี้ มาแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับทุกคน แก้วนะครับอายุน้อยร้อยโลวันนี้เรามาร้านใหม่เปิดซิงกันนิดนึงยังไม่เคยมากินเลยกับร้านที่มีชื่อว่า Lucky Suki นะครับอยู่ที่ ถนนอ่อนนุชนะครับโซน อยู่ในห้าง People Park นะขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วเจอเลย นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันแล้วมาเล่าให้ฟังว่า เมนูอาหารมีอะไรบ้างอร่อยไหมน้ำจิ้มโอเคหรือเปล่านะครับ รับรองว่าเพื่อนๆตามมากินได้แน่นอนเลยเดี๋ยวจะบอกให้ว่า อะไรสดอะไรไม่สดนะครับแต่ที่แน่ๆเรา หน้าสดแน่นอนเลย อยู่กันในร้านแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีของทอดแล้วก็มีบาร์น้ำด้วยว่าบาร์น้ำมีอะไรบ้างนะครับ มีบาร์น้ำเป็นแบบเป็นปั่นสมูทตี้ด้วยนะครับมีลิ้นจี่ น้ำพันแล้วก็น้ำเก๊กฮวย ฝั่งนี้ก็น้ำเปล่า น้ำ อัญชันเลมอนชาเขียวมะลิ แล้วก็มีโค้ก เดี๋ยวตรงไปดู ของทอดกัน มีของทอดด้วยนะ มีไก่คาราเกะนะครับ มีเฟรนช์ฟราย มีไส้กรอกชีสนะ แล้วก็ ลูกชิ้นหมูทอด แล้วก็ลูกชิ้นสมุนไพร เหมือนทอดมันเลย มีอีกอันหนึ่งยังไม่มาเสิร์ฟข้าวเกรียบกุ้ง เข้ามาแล้วหิวเลยอ่ะอยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้ ท้องหิวมากขณะนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 2 ทุ่มนะครับ แต่ท้องมันร้องจอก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  เดี๋ยวสั่งให้เต็มที่ไปเลย คิวที่42แล้วเราคิวที่44จะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว นั่งรอตัวเล็กๆไปก่อน แล้วเดี๋ยว มารีวิวกันว่า มีอะไรน่ากินบ้างแอบเห็นโต๊ะข้างๆแล้วหิว
ลูกค้าสั่งอาหารผ่าน QR code นี้นะคะ120นะคะ
ผ่าน QR code ตรงกลางเลยนะจ๊ะ ไป ได้แก้วมาแล้ว กินนี้ก่อนเลยเก๊กฮวย เป็นเก๊กฮวยวุ้นด้วย ว้าว แก้วเบลเลอร์เลย ได้มาแล้วเก๊กฮวยวุ้น จากของทอดกันดีกว่า มีจานนี่ ให้จานมาแล้ว ตักไม่ต้องเยอะนะเพราะเรามากินสุกี้ เอา2 ชิ้น อ๋อ3 ชิ้นแล้วกัน ไส้กรอกน่ากินน่ะแดงๆเลย ขอ2แล้วกัน เฟรนช์ฟรายหน่อยหนึ่งเนาะ ฝาก ชิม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  ชิมไม่รู้นะ ลูกชิ้นน่ะ แล้วก็ ชิ้นโบราณน่ะ ข้าวเกรียบมาแล้วเมื่อกี้ไม่มี อันนี้มาแล้วไปที่โต๊ะกัน ฟุ๊บ แต่ไม้เต็มมือ <laughs> แต่ไม้เต็มมือเลย น้ำจิ้มมาพร้อม บริการ อันนี้เราแบบสองน้ำเลยเนาะ มีขาวกับดำนี่
ได้ค่ะ
เราสั่งสองอย่างเลย นี่ ทั้งขาวทั้งดำนะครับ น้องมาแล้วนะครับนี่ น้องมาเสิร์ฟ เป็นคอนโดเลยนะจ๊ะนี่ ครบแล้ว บ๊ายบาย มีหมูไม้ไผ่ ให้กิ๊กลงให้นะจ๊ะนี่น้องสาว บะหมี่ยก โอ้อันนี้ไม่เคยกินนะเนี่ยลูกชิ้นเลยเนี่ย
ปลาหมึกกับลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นปลาหมึกกับลูกชิ้นกุ้ง ปูอัด หอย กุ้ง หมึกสดนี่ทีมงานนี่ชอบกินในหมึกอะไรนะ หมึกบั้งเนาะหมึกบั้ง โอ้สามอันเลยเหรอเราชอบกินหมึกบั้งมาก หมู นี่เนื้อเนาะ เนื้อ แล้วก็นี่หมูเบคอน ไข่ลาวา ลาวา สาหร่ายวากาเมะ มีกุ้งสดด้วยนะ กุ้งสดอันนี้อะไรอ่ะ
ข้างในเป็นไข่กุ้ง
ไข่กุ้งโอเคเลยนะ
ไข่กุ้งหรือไข่เค็มไม่แน่ใจ
น้ำหมูเนื้อ สามชั้น มีเกี๊ยวซ่า
ปลา
เกี๊ยวปลาอุ้ยเกี๊ยวปลาชอบกินเนี่ยมีเกี๊ยวปลาด้วย
หัวหมู
เกี๊ยวหมู แล้วก็เต้าหู้ชีสอยากสั่งอะไรก็
เต้าหู้ชีสมา
QR code เอา นะครับ
สดหมดแล้ว
มีหมึกสดนะครับ นี่ มีเบคอน ลักกี้ นี่ เต็มเดือ ใส่ไปเต็มหม้อเลยนะจ๊ะเต็มเกณฑ์
ชีส
มีชีสด้วย
มันไม่มีตะแกรงวางเหรอ
นี่ไง
ขอให้แบบนี้เอา
ให้โลกเอานี่ คนซะหน่อย ใส่ไปเต็มที่เลยนะจ๊ะอันนี้ ต้องรอเดือดก่อนรอเดือดก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวมีอะไรทำให้ดู เดี๋ยววางเดือดก่อน
ต้องรอน้ำเดือด
ต้องสั่งไข่
ใส่เนื้อใส่เนื้อนี่แล้วก็จุ่ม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  กินได้เลยไหมอยาก <laughs> ยังไม่สุกนะจ๊ะ จุ่ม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 โอ้เริ่มสุกแล้ว จุ่มหม้อนี้ด้วย ความสุข ของเขาก็คือการกินนี่เอง โอ้ เนื้ออร่อยมาก นี่เลย อร่อยมาก หมูเด้ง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 เลย เมนูร้อนเลยนะครับเราเดินปุ๊บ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 นะ หมูเด้ง
นี่ข้างในเป็นชีส
ในบัญชีด้วยนะจ๊ะ บอลชีส
เต้าหู้ชีส
อันนี้เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูหรือเกี๊ยวกุ้งเนี่ย
อืมอร่อย
ตักมาได้ ใช่นี่อ่ะ เกี๊ยวกุ้ง ว้าว นี่เลย หมูห่อชีส เยี่ยมเยี่ยมเลย แทง ที่คุณมากินแล้วคุณมาปล้นเขา <laughs> ชามนี้ กินหมดไหมถามใจเธอดู